พี่น้องที่มอบให้เฮาครับ
หนึ่งแฟนคือหนึ่งพลังหัดครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องบุรีรัมย์นะครับถ้าไม่มีแฟนๆนะครับ ในวันนั้น กับบอมี่นกพงศกรในมือนี้ ผู้ใดเปิดแฟลชครับ ขอให้โชคให้มาและให้ร่ำให้รวยครับ
บ่มี
สามโตเต็มๆเป็นของพี่น้องชาวบุรีรัมย์สตึก ผู้ใดเปิดแฟลชเดินทางไปใส่ตลอดปลอดภัยครับร่ำรวยเงินทองเด้อแล้วก็ขอฝากซิงเกิลครับ ขอโทษด้วยก่อนข้ามครับว่าเป็นคนร้องเพลงมวนดอก แต่ว่าลองออกมาจากหัวใจครับ มอบให้พี่น้องบุรีรัมย์สุขุสุขคนในค่ำคืนนี้ครับ
ขอเสียงคนรักนกพงศกรดังๆหน่อยครับ
พี่น้องรู้ว่าว่ามือนี้มีบันทึกการแสดงครับรวมพลังบุรีรัมย์ครับ พี่น้องสตึกบุรีรัมย์ครับ โชว์พลังรักหน่อยนะครับ
ขอบคุณโอ้ย คนชิงลูก
ความจริงบีบคอโจว่าไอ้สมควรลา เขาจากไป เพราะดูแลเจ้าบ่ได้คือเว้าไว้อีหลี อยู่ไปกับมีแต่จมผ้าลมผ้าลองจอมฝันคนดี บ่อยากเห็นแก่โตแบบนี้กับคนที่อายฮักลา แต่เสื้อผ้างามงามจากสุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ได้ แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกิบเฮ็ดงานคู่ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากนะ ขอบคุณในวันผ่านมาที่การุณาให้อายเบิ่งใจ ขอโทษที่อายเฮ็ดให้ เคยโอดเศร้ากินคำ ความหักที่เจ้าควรได้ต้องตื่นมายิ้มใสฝันที่งดงาม คอยซึ้ง เสื้อผ้างามงามจากชุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ใด แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกิบเฮ็ดงานคู่ใหม่ ยามแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากนะ
ขอบคุณพลังรักครับอาจารย์ครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสู้พลังรักให้พี่น้องทั่วโลกได้รู้มื่อนี้ครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับผม ถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนนท์นกพงศกรครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
งามไหลพี่น้องงามไหลครับขอเสียงพี่น้องสตึกดังๆนะครับ
สวยงามมาก แค่เสื้อผ้างามงามจากชุดอายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ได้ แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกิดเหตุงานคู่ใหม่ ยำแนมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของ แค่เสื้อผ้างามงามจากชุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า ใส่ได้ แนวกินแสบแสบมีรถมีบ้านออกเกิดเหตุงานคู่ใหม่ ยำแดมไปเบิ่งคนอื่นเชื่อใดก็เครียดให้เจ้าของที่พาน้องมาลำบากน้ำขอโทษเด้อตอน ที่พา เจ้ามาลำบากขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยก่อนคำที่พามาลำบาก
ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณทุกพลังแสงนะครับผม
ขอเสียงดังๆครับดังๆ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
โอ้น้องบี ดีใจอีหลีครับพี่น้องครับบ่เคยเห็นจังสี่จักเทียนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์พี่น้องบุรีรัมย์ครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ ติดตามแล้วก็หากทีมงานหมอลำสุริหงส์โลกพงศกรแบบนี้ตลอดไปครับเดี๋ยวปีหน้าถ้าได้มาอีกครับสิลดให้อยุดอกกับทีมงานกาชาดอีกจัก หานะครับ
หามื่นบ่ครับ
ห้าร้อยบาท หลายๆครับ
พาร์ทคือรถไหลเถอะ
ช่วงนี้ครับพี่เอกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับนำพาพี่น้องมาพบพอกับนางเอกสาวคนใหม่ของหมอลำเสียงวิหคครับ
ครับผม
ขอฝากนางเอกสาวหล่อคนนี้ไว้ในอ้อมใจของแฟนๆครับ